ก็ตอนนี้เจ้าบ่าวมาสู่พิธีเจ้าสาวก็อยู่พร้อมพิธีแล้ว แหมเหมือนจริงๆ
เหมือนอะไร
เหมือนวันแต่งจริงเลยงั้นวันนี้เป็นวันซ้อมแต่งก่อนแล้วกันเอาล่ะเดี๋ยวต่อไปจะเป็นการลดน้ำสังเดี๋ยวไปเอาสังแป๊บหนึ่ง
ไหนอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแม่งงไปหมดแล้วเนี่ย
ทำไม
ก็จริงสิ
ทำหน้าให้มันดีๆหน่อยได้ไหม มันฝืนใจขนาดนั้นเลยเหรอ
ในเมื่อแม่เป็นพิธีแม่ลดก่อนเลย
อันนี้อะไรเนี่ย
หอย หอยแม่ไหม
เฮ้ย
ของแม่ไหมหอยของแม่ไหม เขาให้มา
แย่งเข้ามาโอ้ย
อะไร
โอ้โหสงสัยจะอวยพรแบบนี้ไม่ได้ มีลูกเร็วๆนะเพคะ หม่อมฉันรอตั้งชื่ออยู่
สงคราม
ไปเธอทั้งคู่
กูไปอยู่แล้ว
ไปสู่ประตู สวรรค์ น้ำสังจะลางลงพลัน รักกันนานๆนะ มีหลานให้พี่ไวๆนะ
อันนี้นอกบทอันนี้นอกบท
เอาปีนี้นะ
กูขี้เกียจเลี้ยง ตลกไปเลย
อย่าพูดแบบนี้
น้ำสัง จะลางลงพลัน ด้วยมือพี่รังรถไทย ไปสู่เรือนหอ ที่เฝ้ารอรับพิมพ์ใจ
จะเศร้ากี่โมง เอาให้ดีเฮ้ยลิเกหลักแสน มายืนขำหากันหน้าโรงลิเก
ชาติ
ไม่ไหวมึงร้องบัวลอยรถก็ได้
โอ้ย เลยเหนื่อยใจ
เหนื่อยคน
ร้องแทนกูทีเขาไม่ไหวแล้ว ชาตินี้พี่จำจากลา สู่แดนแห่งรถ พระธรรม
อิสระสงคราม